สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งนะครับในการที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับในเช้าวันนี้นะครับเราจะมาดูในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ ในบทที่ ยี่สิบ นั้นนะครับเมื่อประชาชนอิสราเอลนะครับมาถึงที่ถิ่นทุรกันดารสินนะครับณที่นั่นนะครับพวกเขาก็ได้ฝังนะครับฝังศพของมิเรียมนะครับซึ่งเป็นเป็นพี่สาวของโมเสสนะครับที่นั่นนะครับจากนั้นเองนะครับก็มีการโต้เถียงกันนะครับระหว่าง ชุมนุมชนคนอิสราเอลนะครับกับโมเสสและอาโรนนะครับในเรื่องที่พวกเขาไม่มีน้ำดื่มนะครับพวกเขาก็ได้พากันโทษโมเสสว่าทำไมโมเสสถึงพาพวกเขาออกมาจากอียิปต์มาตายในถิ่นทุรกันดารแบบนี้นะครับ เมื่อโมเสสและอาโรนนะครับได้มีการโต้เถียงกับ ชุมนุมชนคนอิสราเอลแล้วนะครับโมเสสก็ได้ออกจากการประชุมนะครับไปที่เต็นท์นัดพบนะครับ และพระเจ้าก็ได้ ทรงให้พระสิริของพระเจ้าปรากฏกับโมเสสและก็กับคนอิสราเอลที่นั่นนะครับพระเจ้าก็ได้ตรัสกับโมเสสว่าให้โมเสสนั้นถือไม้เท้านะครับแล้วก็เรียกอาโรนนะครับแล้วก็คนอิสราเอลทุกคนนะครับแล้วก็บอกก้อนหินนะครับแล้ว ก้อนหินนั้นมันจะหลั่งน้ำออกมาให้ประชาชนได้ดื่มกินนะครับโมเสสก็นำไม้เท้านะครับแล้วก็ทำตามที่พระเจ้าทรงตรัสกับโมเสสนะครับ โมเสสก็เรียกชุมชนทุกคนนะครับออกไปนะครับพร้อมกันนะครับที่ ที่ที่หินนะครับและเมื่อทุกคนมาพร้อมกันนะครับโมเสสก็ได้พูดกับคนอิสราเอลว่าเจ้าพวกกบฏจงฟังจะให้เราเอาน้ำออกจากหินให้พวกเจ้าดื่มหรือโมเสสก็เลยยกมือขึ้นนะครับจับไม้เท้านะครับแล้วก็ตีหินนั้นสองครั้งด้วยไม้เท้านะครับแล้วน้ำมันก็ไหลออกมาอย่างมากมายนะครับ คนอิสราเอลก็ได้กินน้ำนะครับรวมทั้งสัตว์เลี้ยงของพวกเขาก็ได้ดื่มกินด้วยนะครับ แล้วพระเจ้าก็ได้ตรัสกับโมเสสว่าเพราะโมเสสนะครับได้ฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้า เพราะพระเจ้าบอกให้โมเสสพูดเฉยๆนะครับพูดให้ให้ก้อนหินเอาเอาน้ำออกมานะครับแต่โมเสสไม่ได้พูดเท่านั้นครับแต่โมเสสใช้ไม้นั้นตีนะครับตีที่ก้อนหินนะครับซึ่งเป็นการไม่ถวายความศักดิ์สิทธิ์ไม่ถวายเกียรติต่อพระเจ้าต่อหน้าคนอิสราเอลครับดังนั้นเองโมเสสและอาโรนจะไม่ได้เข้าไปยังแผ่นดินคานาอันนะครับและที่นั่นเขาได้ตั้งชื่อสถานที่ว่าเมรีบานะครับซึ่งแปลว่าการโต้เถียงหรือต่อสู้กันนะครับ จากนั้นนะครับ โมเสสนะครับและคนอิสราเอลนะครับก็ได้เดินทางนะครับ ไปยังอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งเขาจะต้องผ่านนะครับเมืองเอโดมนะครับ แต่ การที่จะผ่านเมืองเอโดมนั้นจะต้องได้รับความยินยอมนะครับจากผู้ครองเมืองหรือว่ากษัตริย์เอโดมนะครับโมเสสนะครับจึงส่งผู้ส่งสารจากคาเดชนะครับไปยังกษัตริย์คนเอโดมนะครับบอกว่าขอผ่านเมืองเอโดมได้ไหมนะครับพวกเขาสัญญาว่าเขาจะไม่ตักน้ำในบ่อกินจะไม่ทำอันตรายใดๆกับคนในเมืองจะไม่หยิบอะไรกินนะครับถ้าถ้าพวกเขาได้ตักน้ำในบ่อหรือว่าหยิบอะไรกินพวกเขาจะจ่ายเป็นเงินนะครับพวกเขาจะจะจะจ่ายค่าชำระทุกอย่างเขาจะรับผิดชอบนะครับ แต่กษัตริย์เอโดมไม่ยอมนะครับดังนั้นเองคนอิสราเอลจึงต้องหันนะครับแล้วก็เดินอ้อมไปนะครับ ดังนั้นเองครับคนอิสราเอลนะครับก็ได้เดินทางมาถึงภูเขาโฮนะครับที่ภูเขาโฮนะครับพระเจ้าก็ได้ตรัสกับโมเสสว่าให้โมเสสนั้นนะครับ พาอาโรนนะครับ ไปที่ภูเขาโฮนะครับที่ริมพรมแดนแผ่นดินเอโดมนะครับเพราะว่าอาโรนจะต้อง จากนะครับจาก จากไปอยู่กับประชาชนของเขาก็คืออาโรนจะต้องตายนะครับพอถึงเวลาที่อาโรนจะต้องตายแล้วนะครับ พระเจ้าจึงให้นะครับโมเสสนะครับพาเอเลอาซานะครับเอเลอาซาลูกของอาโรนขึ้นมาด้วยนะครับและพระเจ้าก็ให้โมเสสนั้นถอดชุดนะครับเสื้อตำแหน่งนะครับปุโรหิตของอาโรนนะครับสวมให้เอเลอาซาผู้เป็นบุตรนะครับแล้วอาโรนก็สิ้นชีวิตที่นั่นนะครับโมเสสก็ทำตามพระบัญชาของพระเจ้านะครับโดยการถอดชุดของอาโรนและสวมใส่ให้กับเอเลอาซานะครับบุตรของอาโรนนะครับแล้วก็เอเลอาซาก็ได้ทำหน้าที่แทนนะครับปุโรหิตแทนอาโรนนะครับคนอิสราเอลก็ร้องไห้ไว้ทุกข์ให้กับอาโรนนะครับสามสิบวันนะครับ จากนั้นเองนะครับ เมื่อกษัตริย์อาราธนะครับชาวคานาอันนะครับที่อาศัยอยู่ในเนเก็บนะครับเมื่อเขาได้ยินว่าอิสราเอลนะครับกำลังเดินทางมานะครับ กษัตริย์อาราธนะครับก็ได้นำคนของเขานะครับมาต่อสู้กับคนอิสราเอลแล้วก็จับบางคนไปเป็นเชลยนะครับคนอิสราเอลก็ทุกข์ร้อนใจนะครับจึงได้อธิษฐานและบนบนกับพระเจ้าไว้ว่าถ้าพระเจ้าให้พวกเขามีชัยชนะเหนือกษัตริย์อาราธนะครับคนอิสราเอลจะทำลายทุกอย่างนะครับให้สิ้นซากไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของรวมถึงทุกๆอย่างนะครับ ดังนั้นเองนะครับที่แห่งนั้นนะครับจึงถูกตั้งชื่อว่าโฮรามานะครับซึ่งแปลว่าการทำลายนะครับ ซึ่งพระเจ้าก็ได้ทรงมอบกษัตริย์อาราธชาวคานาอันนะครับไว้ในมือของคนอิสราเอลคนอิสราเอลก็ทำลายนะครับทุกอย่างตามที่ได้บนไว้กับพระเจ้า ต่อจากนั้นนะครับคนอิสราเอลก็ได้เดินทางจากภูเขาโฮนะครับ ไปตามทางที่ไปทะเลแดงนะเพื่อที่จะอ้อมแผ่นดินเอโดมเพราะว่าตอนแรกที่คนอิสราเอลขอผ่านแผ่นดินเอโดมนั้นกษัตริย์เอโดมไม่ไม่ไม่ยอมนะครับดังนั้นเองเขาจึงต้องเดินทางอ้อมไปนะครับในระหว่างทางที่พวกเขาเดินทางอ้อมไปนั้นนะครับ ด้วยความที่คนอิสราเอลนะครับเกิดความท้อแท้นะครับเกิดความเหนื่อยนะครับพวกเขาก็ได้ต่อว่าโมเสสนะครับที่ พาเขามาลำบากในถิ่นทุรกันดารโดยที่ไม่มีน้ำและไม่มีอาหารนะครับดังนั้นเองพระเจ้าจึงได้สอนคนอิสราเอลนะครับโดยการส่งงูพิษนะครับมาในหมู่ประชาชนแล้วก็กัดคนอิสราเอลตายเป็นจำนวนมากนะครับและประชาชนก็สำนึกผิดนะครับก็จึงมาหาโมเสสและบาปต่อพระเจ้าแล้วนะครับขอขอโมเสสช่วยวิงวอนต่อพระเจ้าให้นำงูออกไปจากพวกเขาทีนะครับโมเสสก็ได้วิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อประชาชนนะครับ ดังนั้นเองครับพระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่าให้โมเสสนั้นทำนะครับทำ งูนะครับงูทองสำริดนะครับไว้ตัวหนึ่งติดไว้บนเสานะครับเพื่อที่คนที่ถูกงูกัดนะครับถ้าได้มองงูทองสำริดที่ติดไว้บนเสานะครับจะไม่ตายนะครับจะมีชีวิตอยู่นะครับ ต่อมานะครับคนอิสราเอลก็เดินทางมาตั้งค่ายอยู่ที่โอโบสนะครับที่โอโบสนั่นเองนะครับพวกเขานะครับก็ได้ พวกเขาพวกเขาก็ได้ เดินทางนะครับตั้งค่ายอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของลุ่มลุ่มแม่น้ำอาโนนนะครับซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ยืดจากพรมแดนของคนอโมไรต์นะครับซึ่งตรงนั้นเป็นพรมแดนระหว่างคนโมอับกับคนอโมไรต์นะครับและที่นั่นนะครับคนอิสราเอลก็ส่งสารนะครับไปเฝ้ากษัตริย์ซีโหนนะครับกษัตริย์ของคนอโมไรต์นะครับโดยการอขออนุญาตที่จะเดินผ่านนะครับเมืองของกษัตริย์ซีโหนนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปยังแผ่นดินคานาอันนะครับไปยังแผ่นดินแห่งพระสัญญานะครับแต่ว่านะครับกษัตริย์ซีโหนนะครับไม่ยอมนะครับ ให้คนอิสราเอลนะครับผ่านดินแดนของเขานะครับเขาจึงยกรวบรวมคนของเขาและยกมาต่อสู้คนอิสราเอลนะครับคนอิสราเอลก็ต่อสู้และก็สังหารนะครับ กษัตริย์ซีโหนแล้วก็คนของเขาทั้งหมดนะครับด้วยดาบนะครับและคนอิสราเอลก็ยึดดินแดนของพวกเขานะครับ และต่อมานะครับคนอิสราเอลก็เดินทางไปต่อนะครับไปยังบาชานนะครับและที่บาชานนั่นเองนะครับกษัตริย์โอ๊กนะครับโอ๊กแห่งบาชานนะครับก็ได้ ออกมาต่อสู้นะครับกับคนอิสราเอลนะครับและพระเจ้าก็ได้ตรัสกับโมเสสว่าให้บอกประชาชนว่าอย่าให้ประชาชนอิสราเอล กลัวนะครับ พระราชาโอ๊กนะครับเพราะว่าพระเจ้าจะทรงมอบพระราชาโอ๊กนะครับแห่งบาชานนะครับ ไว้ในมือของพวกเขานะครับ และ พวกเขาจะมีชัยชนะเหนือ กษัตริย์โอ๊กแห่งบาชานนะครับเหมือนกับที่พวกเขาได้ชนะกษัตริย์ซีโหนแห่งคนอโมไรต์นะครับนั่นเองครับคนอิสราเอลก็ต่อสู้กับ กษัตริย์โอ๊กแห่งบาชานนะครับแล้วก็พระเจ้าก็มอบเขานะครับไว้ในมือของคนอิสราเอลคนอิสราเอลจึงฆ่ากษัตริย์โอ๊กแห่งบาชานแล้วก็บรรดาโอรสของของกษัตริย์โอ๊กนะครับรวมถึงประชาชนทุกคนจนไม่เหลือสักคนเดียวแล้วคนอิสราเอลก็ได้ยึดแผ่นดินของกษัตริย์โอ๊กแห่งบาชานนะครับ ก็จากพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราได้ยินนะครับข้อคิดที่เราได้รับในเช้าวันนี้หนึ่งก็คือการที่เราต้องจัดการนะครับกับความขัดแย้งนะครับจะเห็นว่าเมื่อคนอิสราเอลมีการโต้เถียงระหว่าง โมเสสและก็อาโรนนั้นโมเสสไม่ได้ใช้เวลาในการโต้เถียงจนได้รับชัยชนะนะครับแต่ว่าเขาแสวงหาการทรงนำจากพระเจ้านะครับเขาได้อธิษฐานกับพระเจ้าและพระเจ้าก็ประทานแผนการนะครับเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราต้องเจอกับปัญหาไม่ต้องเจอกับการบางสิ่งบางอย่างที่เรามีปัญหากับ กับคนอื่นนะครับ เราสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องขอ การทรงนำจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำเราในการที่เราจะแก้ปัญหาอย่างถูกต้องนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดต่อมาคือการเชื่อฟังพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แม้ว่าการดำเนินชีวิตของเรานะครับหลายครั้งเราอาจจะเหมือนกับคนอิสราเอลที่อาจจะไม่เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้ามีหลายอย่างที่ยากในการเข้าใจนะครับให้เรานั้นที่จะถ่อมใจลงนะครับเรียนรู้กับน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับแม้ว่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับในการดำเนินชีวิตหลายอย่างที่เราไม่เข้าใจนะครับให้เราจะเชื่อวางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะประทานหนทางของพระองค์แก่คนที่เชื่อวางใจในพระองค์นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
พระเจ้าจะเตรียมหนทางในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา แล้วจะคอยชี้ทางพาเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้โปรดจะเตรียมหนทาง พระเจ้าจะเตรียมหนทางในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา แล้วจะคอยชี้ทางพาเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้โปรดจะเตรียมหนทาง พระองค์นำเราบนถนนในถิ่นสุดกันดาร และเราจะเจอธารน้ำในทะเลทราย สรรพสิ่งจะล่วงไป แต่คงไว้พระคำพระองค์ และโปรดทรงทำสิ่งใหม่เพื่อเราวันนี้ พระเจ้าจะเตรียมหนทางในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา แล้วจะคอยชี้ทางพาเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทาง ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทาง